สวัสดีครับ วันนี้ผมพามารีวิวเจ้า Z พัน ปี สองพันสิบสี่ นะครับ วันนี้รถสวยใสกิ๊บเลยนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ รถเพิ่งเช็คเช็คระยะ สองหมื่นสี่พัน โลมา เพิ่งเปลี่ยนยาง เปลี่ยนหัวเทียน ยางเปลี่ยนหน้าหลังครับ ยางเบิกศูนย์ คาวาทวิน ตั้งวาล์ว ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง คือทำเช็คระยะ สองหมื่นสี่พัน แล้ว ยังเหลือโซ่สเตอร์อย่างเดียว ที่ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็ยังได้อยู่ ครับ ของแต่งนะครับ ก็คร่าวๆก็มีกระจกปลายแฮนด์ มีการ์ดหม้อน้ำครับ ตุ้มแกนล้อหน้า ท่อ เอส ซี Y ไปคู่ ตัดท่อพักออกแล้วนะครับ แล้วก็กาดฝาเครื่อง ท้ายสั้นตรงรุ่น กาดฝาเครื่องครับ กาดฝาเครื่อง อาร์ แอนด์ จี ตัวนี้เป็นท้ายสั้นตรงรุ่นของ Z พัน ไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัว เอ็ม ดี มือคลัตช์ ซี อาร์ จี นะครับนี้ รถวิ่งไป สองหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบเจ็ด โล เช็คระยะ สองหมื่นสี่พัน ตอน สองหมื่น สองหมื่นหกพัน โลนะครับ เพิ่งเช็คไปหมาดๆเลยก่อนลงขาย อ่ะ ฟังเสียงท่อกันโอเคนะครับ ระบบไฟใช้ได้ครบทุกจุด โอเคนะครับผม รถหลงหลิงบางตา ใครมีรถอยากขายทักมานะครับ